คนนะครับ
Immortal โอ้โหราชาผู้เป็นอมตะ
ทีมท้ายตารางนะครับอิมมอร์ทัล
มีท้ายตาราง
ก็ยังไม่ได้แข่งขันไงก็อยู่ท้ายตารางก่อนนะครับ
อ๋อ จัด
เดี๋ยวพอแข่งเสร็จแล้วปุ๊บนี่เขาก็จะมาอยู่ หัวตารางเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับโดก็นะครับน้องโดนะครับมาอยู่ใน ID ชื่ออะไรนะครับ37136นะครับนั่นก็คือเป็น ID ตัวเองนะครับเป็นคนเล่น control นะครับแต่ว่าเมียเป็นคนบงการนะครับ ไปซ้ายหรือไปขวานะครับเมียจะบงการตลอดนะครับเพราะได้ยินเสียงมาอยู่นะฮะ
To Arena of Valor.
มา แล้ว อ๋อ ครับผม มารับชมกัน เลยนะครับตอนนี้ป่าของ
Prepare to engage. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
เรามาดูนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับแรดไปป่วนป่านะครับ ก็หนีกลับมาก่อนนะครับ ก็เจอคิวเลนนะครับยังนะฮะ
I'm sorry.
โอ้โหโดนทักทายกันนะครับผม แรดบอกว่าคันๆนะครับตอนนี้ เดินเข้ามาปุ๊บโอ้โหเจอครับเจอสตันไปหนึ่งชุดนะครับวันนี้โอ้โหแต่ไม่ถอยครับผมแต่ตอนนี้โอมามา ช่วยไม่ทันนะครับ เกือบไปแล้วนะครับสำหรับลีล่า โอ้โตโร่ทำครับแต่ว่าด้วย skill นะครับก็มียังความช้าอยู่นะครับ มันก็ยังอาจจะไม่เร็วมากนะครับ โตโร่บอกเจ็บๆคันๆนะครับสำหรับ รอบนี้นะครับโอ้ผิดนะครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้ข้างล่างมีประเด็นนะครับ นี่เจอไหมจะเจอไหมเจอครับโอมาสตันไปหนึ่งทีแต่โตโร่บอกคันๆนะครับวันนี้ ลองนะครับโอ้โห เจอฮานาเตะนะครับปาดาโรตัสแล้วก็หนีไป
First blood!
มีการ first blood ไปแล้วนะครับ
ไม่ผมเห็นเลยผมก็ตัด
มองไม่ทันครับแต่ก็โดนตายไปนะ
ผมก็ตัดนะผมไม่ได้
โอ้ นะครับ มองไม่ทันครับมองดูข้างล่างอยู่ครับผมบอกแล้วไงว่ามันพอมันคลิกเมาส์ปุ๊บละ แต่คิวเลนก็มาดักหักหลังก่อนนะครับมาแทงข้างหลัง ตอนนี้มังกรได้ไปแล้วครับฮานาเตะได้ไปนะครับสำหรับมังกรตัวนี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังนัวเนียกันอยู่ครับผมเมาส์ผมก็เลื่อนอยู่ไหนครับเห็นไหมครับ ต้องโดดมาครับ มาปาดมาไม่เหลือซากนะครับสำหรับโอมาครับตายโอ้อยู่ข้างบ่อมังกรไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้ครับสกอร์2-2ครับส่วนเงินนะ เงินยังต้องห่างกันแค่เพียง 1,000 ไม่ถึง 1,000 บาทด้วยซ้ำนะครับตอนนี้โอ้โหผมคลิกผิดอีกแล้วครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ ครับมันจะมาเวท blue red buff นะครับคิวเลนถึงกับหนีไปเลยครับผมแต่ว่ามานะครับวีล่ามาปล่อยมาโอ้โหแรดแทบจะโอ้โหแรดเลือดเลยนิดเดียวอู้เกือบโดนเร็วมาซ้ำนะครับตอนนี้โอ้โห อีกนิดเดียวนะครับ ตอนนี้โตโร่ยังไปไหนไม่ได้ครับอยู่กับที่ก่อนแล้วก็โดนเก็บไปนะครับสำหรับโตโร่ โอ้ต้องบอกโอ้โหแต่จะมีแถมไหมแรดไม่ยอมหนีครับ แล้วแรดยังไม่ยอมกลับบ้านนะครับ ขอเก็บคลิปเคลียร์คลิปก่อน ฮะ แล้วก็กลับไปแล้วนะครับ ข้างบนครับ
ระวังนะ
ต้องบอกว่าช่วง ต้นเกมนะครับต้องบอกว่ามาหลอดนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับทำเร็วม้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเร็วม้านี่จะแทงแรงกว่านะฮะเพราะมี skill ที่แรง ตรงกลางครับมีประเด็นหรือไม่ตอนนี้อยู่ในพุ่มครับแรดโดนไปแล้วปุ๊บแต่ไม่โดนครับโดนวีล่าสตันกลับมานะครับปล่อยความรักใส่ เอายังไงครับ มาคิวเลนมานะครับ ทุ่มเจอสตันไปครับ
มันเซิร์ฟได้โมหลอดได้ น่าจะเอามังกรได้
ตอนนี้
ไม่ได้เราไม่ได้นะ อาหารเนี่ยระวัง แม่น้ำมันเยอะ
ตอนนี้เราก็จะไม่พากนะครับ ถ้าเราพากนี้ เดี๋ยวนะฮะ คนข้างๆผมก็จะรู้นะครับว่ามีตัวละครซ่อนอยู่ไหนครับเร็วมากจ้วงเข้าไปครับผมมอทอสจะหนีกลับบ้านไหมโอ้โหโดนไหมโดดหนีเลยครับผมตอนนี้เร็วมะนะครับ ไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อสัญญา นะ ว่ามอทอส โดดหนีเลยนะครับ ต้องบอกว่ามอทอสอ่อนนิดนึงนะครับเพราะมอทอสจะเล่นช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยต้องรอคำสั่งเมียนะครับลำพังมอทอสเองก็วิ่งช้าอยู่แล้วนะครับมารอคำสั่งเอามาแล้วครับ ล่าครับผมล่าแต่โดนเดลมา จ้วงสกัดไว้ก่อนนะครับ ทำอะไรไม่ได้แยกย้ายกันกลับบ้านไปนะครับ ข้างล่างมีประเด็นอีกแล้วครับ แต่ผมต้องมาจับเมาส์ ต้องบอกไม่ถนัดจริงๆนะครับ เอาละครับ
ที่เรียนหายไปไหน
คิวเลนหายไปไหนครับ ไม่มีใครรู้นะครับ อยากรู้ลองเดินขึ้นมาอีกนิดนึงฮะ ตอนนี้มาออกกันอยู่ตรงกลางครับ โอ้โห มอทอสโดดมาครับ โอ้ มาหลอดโดดมาครับพูดผิดนะฮะ โอ้โห เลื่อนเมาส์ด้วยแม่ง จับลำบากเหลือเกิน ตอนนี้มานูเนียอยู่เลนกลางนะครับ ตอนนี้ บอกว่าแรดโดนครับ โอ้โห แต่มีเชลล่าเข้ามาช่วยได้แต่ใครจะตายครับ ตอนนี้มาแล้วครับ โอ้โห ทีมงูมาฟันครับ หนีไปยิงธนูด้านหลังครับยิงฟรี โอ้โหต้องบอกเทียวนัทยิงฟรีนะครับ
Double kill.
เก็บไปได้2คิวนะครับผม3คิวนะครับ หลังจากที่ตามอยู่วันนี้ ต้องบอ กว่าทีมเล
A red team tower has been destroyed.
สนะครับ เสียเปรียบอย่างหนักแล้วครับ โอ้โหโดนอีกครับผม ตอนนี้ ต้องบอกว่าสถานการณ์ได้กลับคืนมาอีก1คิวนะครับสำหรับ เดลมะนะครับ เก็บได้อีก1คิวนะครับ บอกว่าแรดนี่ตายจมอยู่กองน้ำนะครับผุดไม่ขึ้นเลยครับลอยรอมันอืดลอยขึ้นอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ สำหรับแรดนะครับ เล่นด้วยนะครับอิมมาทอดตังนะครับ ตายไปแล้วนะฮะ เฟิร์สบัตไม่มีความหมายนะครับ อ๋อ
ไม่ตายเจอแต่ทำงาน
โอ้ยเรือไม้อยู่ไหน ตอนนี้ครับมีการแลกเลนกันแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นมาลอตนะครับไปอยู่ฝั่ง เลนล่างแทนนะครับส่วนเทลอนาร์นะครับผม ต้องบอกว่าเทลอนาร์เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยิงไกลได้ดีที่สุดนะครับต้องบอกว่ายิงไกลที่สุดในเกมแล้วนะครับ ยิงมาจับคู่กับ ไอ้ตัวแบบถึกโอ้โหโซโล่ด้วยนะครับโอ้ยิ่งบอกว่าทำอะไรแทบไม่ได้นะครับโซโล่บอกว่าคันคันเจ็บเจ็บคันคันไม่รู้สึกนะครับโอ้โห3 รุม 1หรือ1 รุม 3ครับ ตอนนี้มาแล้วครับนะครับมาแล้วครับแต่ว่าจะตายเองหรือไม่นะครับโอ้โหเข้าไปกลางวงแต่ก็ ไม่มีครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแยกย้ายกันกลับบ้านครับ ไฮเตะมาดันเลนกลางนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปาดาวกระจายสวยงามมากครับไม่โดนอะไรเลยครับเมื่อกี้ มาแล้วครับตอนนี้เจอโอ้ ตีสตันแล้วกลับไปก่อนนะครับโอมา
แล้วก็มีอย่าง เดี๋ยวเรียนแล้วจะเล่า
ตอนนี้โอมาต้องมาดันเลนบนนะครับ เอาคลิปเข้าบ้านแล้วนะครับโดนยิงธนูไปนะครับต้องบอกว่า เทลอนาถ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสกอร์ของเทลอนาถครับ คิว 1นะครับตาย0นะครับ โดนครับตอนนี้คิวเลนจะไปหรือไม่แล้วก็หายสาบสูญไปเลยครับละลายไปกับสายเมฆนะครับตอนนี้ เลนบนครับจะมีใครเสียชีวิตอีกหรือไม่โอ้โหเสียไปนะครับทั้งโอมานะครับต้องบอกว่าทีมเลสรอบนี้ไม่ดีเลยครับผมเสียไป2ตัวนะครับ
Ultimate.
มาครับผม เลยเทียวอนาถครับตัวแบบน่าเกลียดจริงๆครับยิงระยะไกลแล้วก็แบบโอ้โห เป็นตัวเจ้าปัญหาเลยเกินครับสำหรับเทียวอนาถนะครับ แต่ตอนนี้เธอไม่อนาถแล้วนะครับเธอต้องบอกว่าเฉิดฉายเหลือเกินนะครับสำหรับเทียวอนาถคนนี้นะครับ นี่คิวเลนก็มาแล้วมาดูมาลอดนะครับ มาลอดก็ ต้องบอกเก็บคลิปไม่ให้สูญเปล่าจริงๆครับไป แบบชิวๆตอนนี้ป้อมกลางแตกแล้วนะครับ
A blue team tower has been destroyed.
เพราะเหลือเพียงเทียวอนาถคนเดียวนะครับยังต้านทานไม่ไหวนะครับที่จะรักษาป้อมเอาไว้ได้ตอนนี้มาลอดยังวนเวียนอยู่เลนกลางครับตัดคลิปไปก่อนครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าทีมบูกำลังจะพยายามขึ้นเลนกลางให้ได้ครับแต่โดนมาหลอดโดนไปครับโดนปาดาวกระจายแล้วก็ถอยกลับบ้านไปฟ้องเมียต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ทีมบูพยายามที่จะล้อมวง เลนบนนะครับ ตอนนี้ โอ้โหโดนนะครับโซโล่บอกว่าเริ่มเจ็บแล้วนะครับสำหรับฮานาเตะตัวนี้ปล่อยดาวกระจายมารู้สึกเจ็บเหลือเกินนะครับ มันไม่มี
วิ่งไปตาย
เอามาเล่นบนครับไปแล้วครับเก็บโอ้เก็บป้อมได้ครับ แต่ว่าจะเสียโอมาไปหรือไม่แต่ด้านหลังครับ ด้านหลังโดนโอ้โห ยิงด้านหลังมาครับครบแล้วก็เก็บคิวไปเลยครับคุณแรดนะครับ เก็บ ล่าไปนะครับ แล้วก็โดนแช่แข็งถึงแช่แข็งแป๊บแล้วปุ๊บก็แช่แข็งมาแล้วก็ตายครับไม่เหมือนกับทาง กัปตันอเมริกาครับแช่แข็งออกมาแล้วมาเป็นฮีโร่แต่ทีนี้แช่แข็งมาแล้วก็ตายครับ แต่นี้โดนครับโดนโอ้โหโดนดักในป่าในพุ่มนะครับฮีล่าโดนเร็วมากเก็บไปนะครับ มาหลอดจะมาแก้แค้นให้เพื่อนตอนนี้3 รุม 1ครับ แล้วก็เก็บไปนะครับต้องบอกว่าเร็วมากตัวนี้แข็งเหลือเกินนะครับ เพราะว่าเก็บไปหนึ่งแล้วยัง โอ้สู้ต่ออีก3ตัวได้อย่างไม่ สะทกสะท้านแต่ก็สุดท้ายก็ตายไปนะครับ แล้วก็แน่นอนครับทีมบูก็เก็บเลนกลางไปนะครับป้อมกลางไปสำเร็จง่ายดายแล้วจะต่อด้วยป้อมสองหรือไม่ แต่ มาครับโอมามาปุ๊บคิวเลนมาคิวเลนโอ้โหแต่คิวเลนโดนสกัดก่อนครับเลยเข้าไปถึง เพราะมีทั้งแรสมีทั้งเชียว นัดนะครับ ตอนนี้ทีมเลสว่าไงครับทีมเลสว่าไงมาหลอดปาดไปนะครับโอ้โหต้องบอกว่าโอ้มาหลอด ได้โล่มาแล้วนะครับผม ยิ่งแข่งอยู่แล้วได้โล่มาอีกนะครับได้โล่กันเวทมาแล้วนะครับ
Been destroyed. A blue team tower has been destroyed.
นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า ป้อมของทีมเลสนะครับ เหลือไม่มากแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ 5 ป้อมเท่านั้นนะครับ ส่วนฝั่งของทีมบูนี่ยังบอกว่ายังเหลือป้อมเกือบครบนะครับ เสียเป็นเพียงแค่ เลนกลางกับเลนล่างเท่านั้นนะครับ ครับตังบอกว่าเดี๋ยวทำเลนล่างให้นะครับ ตังจะไปเลนล่างแล้วนะครับ ตอนนี้โซโล่ก็นี่ครับไม่สะทกสะท้านไม่รู้สึกคันเลยครับแถมเลือดยังเพิ่มอีกนะครับโซโล่โอ้เจ้าวัวตัวนี้น่าเกลียดเหลือเกินนะครับบอกว่าเลือดไม่ลดแถมยังได้เลือดเพิ่มอีกเพราะว่าเป็นวัวบูที่ถึกและทนเหลือเกินนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสายแท้งที่หนาถึกเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครเอาลงแล้วนะครับสำหรับโซโล่ตัวนี้ ครับ ส่วนแรดนี่ก็บางครับ ผม อาจจะโดนเร็วมากทีเดียวก็จวกตายได้เลยนะครับ ครับเร็วมากมาทำหน้าที่นะครับ ดันเลนบนนะครับตอนนี้
Destroyed.
แล้วก็กลับบ้านแล้วครับเพราะว่าตรงนี้บ้านมีประเด็นครับตอนนี้ ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับโตโร่เข้าไปกลางวงครับมา หลอดโดดเข้าไป
A red team tower has been destroyed.
ตอ นนี้บอกว่าไม่มีตัวทีมที่จะแบบกันเลนบน เลนล่างครับป้อมในเสียไปแล้วนะครับ แล้วก็คิวเลนก็ละลายหายไปนะครับ ไม่ได้มีเสียงอะไรเลย ตอนนี้ไปถึงป้อมแล้วนะครับ
Double kill.
โอ้โดยให้โตโร่แทงไปครับตีไม่ทันเลยครับโอ้โห แล้วก็ต้องบอกว่าชนะไปนะครับ ไฟนี้ทีม บูนะครับ
A red team tower has been destroyed.
ต้องว่าดูเด็ดเผ็ดมันมากนะครับ และ MVP รอบนี้นะครับ เมียสั่งมานะครับ เมียสั่งลุย ต้องบอกฝีมือไม่ธรรมดาเลยกันนะครับ โอ้ถ้าไม่ได้เมียบังคับนะฮะ เมียใช้เสียงบังคับนี้ เขาจะไม่มีสิทธิ์ได้ MVP เลยนะครับ และ MVP วันนี้ได้แก่ 37136 นะครับ
ได้ดีเพราะเมียนะ